สวัสดีค่ะ ไทม์ ทักษพรสมสร้อย ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ วันนี้พี่ไทม์จะพาน้องๆทุกคนไปทำความรู้จักกับมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ว่ามีประวัติความเป็นมา คณะทั้ง ห้า คณะ รวมถึงพันธกิจและภารกิจอย่างไรบ้าง ไปกันเลยค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ ก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ในชื่อของวิทยาลัยครูเพชรบูรณ์ และได้รับนักศึกษารุ่นแรกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชทานนาม สถาบันราชภัฏเพชรบูรณ์ และได้ยกฐานะเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์จนถึงปัจจุบัน ตลอดระยะเวลาแห่งการก่อตั้ง มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ ได้พิสูจน์บทบาทแห่งการเป็นภูมิปัญญาของท้องถิ่น แสดงให้เห็นถึงพลังของสถาบันการศึกษาหลัก ในระดับอุดมศึกษาของจังหวัดเพชรบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็นภารกิจด้านการจัดการศึกษา การค้นคว้าวิจัย การบริการวิชาการ และการทำนุบำรุงศิลปะและวัฒนธรรม ด้วยหลักสูตรการศึกษาในระดับปริญญาตรี ปริญญาโท ที่ครอบคลุมการศึกษาในทุกระดับ เหมาะสมกับการพัฒนาท้องถิ่นในจังหวัดเพชรบูรณ์ อันได้แก่ คณะครุศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ และคณะเทคโนโลยีการเกษตร รวมถึงกิจกรรมเสริมหลักสูตรที่หลากหลาย จึงเชื่อมั่นได้ว่า บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ เป็นบัณฑิตที่พร้อมจะรับใช้สังคม ชุมชน และประเทศชาติ
สำหรับน้องๆคนไหนนะคะ ที่ต้องการเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับเรา สามารถติดต่อขอรับใบสมัครได้ที่สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน โดยรอบสิทธิพิเศษ เปิดรับสมัครจนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้ค่ะสำหรับรอบทั่วไป เปิดรับสมัครจนถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ และสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะ แล้วพบกันวันเปิดเทอมนะคะ สวัสดีค่ะ